โอ้โห เพื่อนๆ เบิ่งดูพุ้นน่ะ มันบานนะเพื่อนๆ โอ้ย มาก้านเห็ดมา นี่ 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 ส่ำนี่ละพอดีเอาไปเฮ็ดเชื้อนะเพื่อนๆ พุ้นน่ะ แตกผู้หญิงพญาพญามเยอะแล้วพุ้นน่ะ
เก็บละเด้อ
เก็บละเด้อ เก็บละเด้อ เอาให้ตุ๊กเก็บครับเพื่อนๆ เอาผมจะถ่ายจังซี่เด้อ ให้แฟนเก็บครับ
ยุ้ย
<laughs> นางยุ้ยนางอ้อมมาเด้อ มาเก็บ เก็บหมดเลยตุ๊ก ดอกตูมก็เก็บเลยตรงนั้น
ยุ้ย
เพื่อแม่เอาไปเฮ็ดกินพร้อม
ยุ้ยเอ้ย
ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งยุ้ยเด้อ เบิ่งเพิ่นเก็บเด้อพุ้นน่ะ โอ้โห มีแต่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ เบิ่งอยู่หน้าตุ๊กดูนี่ <laughs> พุ้นน่ะ
โอ้ย มันหัก
หักกะซ่างมัน บ่เป็นหยัง เฮาบ่ได้เอาปานนั้น
ยุ้ยเอ้ย
เต็มตาแท้
เอ้ย ยุ้ย
พุ้นน่ะ โอ้โห เก็บเลย เพื่อแม่เอาไปเฮ็ดกิน
อันนี้แม่
เออ พุ้นน่ะ
พอดีไอ้ยุ้ยอยากกินเลยนี่
ค่อยมากินปีหน้าเด้อยุ้ยเอ้ย ปีนี้เอาเฮ็ดเชื้อก่อนนี่ เชื้อบ่พอกันเพื่อนๆ เอ้ย มีแต่คนอยากได้เชื้อบ่พอกัน ผมก็เลยต้องเก็บไปเฮ็ดเชื้อ เอาเลยนี่ บ่เป็นหยัง แม่ต้องเบิ่งหม่องที่แม่ย่าง พุ้นน่ะ เบิ่งในตาเพื่อนๆ พุ้นน่ะ ละโงกส้ม ละโงกส้ม อันนี้ชุดนี่ ป้าเพิ่นเป็นคนมาลาดเชื้อเอง เพิ่นบอกอยู่ ละโงกส้ม เอาย่างมาซื้อพอนี่ล่ะ เอาเก็บ โอ้ สามดอกพุ้นตัวตุ๊ก พุ้นเด้ อยู่ในพุ่มบ่เห็นเลยครับ มื้อเช้านะ
เพิ่นไปเบิ่งคน
มันไข่บ่ โอ้ บ่แม่น โอเคนะ พุ้นน่ะ เบิ่งมันขึ้น มันนั่นบาน เบิ่งตุ๊กเก็บ ได้มื้อละตา ถ้าแม่นให้บานว่า แต่มันหังบ่แซ่บเด้ บ่แซ่บเท่าดอกที่มันมื่นตาใหม่ๆ เด้เพื่อนๆ อันนี้มันด้วยความที่เฮาปล่อยให้มันบาน เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดเชื้อเนาะ โอเค อาจสิว่า โอ้ย พากันเก็บแต่เห็ดละโงกบานแท้ว่ะ <laughs> โอ้ย เหลืองอร่าม งามตา
นี่ยุ้ย เอา เบิ่งดอกใหญ่ๆ อยู่
<laughs> เดี๋ยวถ้านั่นให้เพิ่นเบิ่งดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ ให้แม่บ้านเป็นคนเก็บคือเก่าครับ เฮาเข้าสวนครับ มื้อนี้พากันมาลงเชื้อพร้อม เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกนี้พุ้นน่ะ เบิ่งดอกนี้กับหน้าคนดู
ยุ้ย
ปื๊ด พุ้นน่ะ <laughs> โหดโพดซะ ดอกนี้นี่สปอร์ตไลท์คักอีหลีเด้
บักใหญ่เลยยุ้ย
ปื๊ด
มันน่ะมีแต่ดอกงามๆ ยุ้ยจ๋า คิดถึงแม่ยุ้ยกับแม่อ้อมเด้
ยุ้ยกับอ้อมนี่แหละ
อ้อมเอ้ย
อ้อมมาเอาบรรยากาศอยู่พี้เด้อ พากันมาพักผ่อน
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ อยู่สวน อืดโถ พุ้นน่ะ โอ้โห คักบ่ คัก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  เอาใส่ เต็มตา
เต็มตาพอดี
โอ้ ปาด เพื่อนๆ พุ้นน่ะ เอาอันดอกมันขึ้นดีๆ ตุ๊ก เออ เอาขามันลงไปพุ้น เอาขามันลงใต้ มันค่อยงาม
เต็มตา
เอาขาลงล่าง สู่ดอกเลย โอเค โอ้โห ป๊าดโถ อุ้ย เอา
อันนี้เอาไว้นี่ละ
โอ้ นี่มันดอกน้อยอยู่ โอ้ ดูตุ๊กเหยียบ เหยียบ เหยียบแล้วหั่น ไข่ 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 นี่ตรงนี้มันหักแล้วนี่ เอาแน่ มันหักแล้วนี่ แม่น เมื่อเช้าเนี่ยมันหัก แล้วอันเปิดอันขึ้นด้วยล่ะ ใบไม้ มันแม่นดอกไข่บ่
บ่เปิด
บ่เปิดเนาะ โอเค
ว่านี่ นี่ นี่มาเบิ่ง
ไปเบิ่งไข่อันเห็ดเพื่อนๆ เดี๋ยวๆ เอานี่ถมกันตุ๊กตุ๊ก เอาหญ้าถมแน่เด้อ ถมให้แน่ ถมให้แน่ เดี๋ยวหญ้าถมกันครับ เออ ให้มันอุณหภูมิได้ ชิบ ชิบ ให้มันขึ้นไหม ผมสิพาไปเบิ่งไข่เห็ด <laughs> อันนี้โคตร โอ้โห อภิมหาไข่เห็ดครับ เบิ่งดูเพื่อนๆ พู้นน่ะ
ไข่บักใหญ่ดี
เบิ่งไข่นี่ ใหญ่ไข่อีหลีครับ โอ้โห มันไข่เป็ดหรือไข่ห่านนี่ รุ่นนี้ ป๊อด มันขึ้นหม่องนี่ครับ คูที่เฮาขุดร่องมัน
แต่ว่าบ่
วางเชื้อ แต่ว่าเดี๋ยวมันสิมาตามพุ้นล่ะครับ มันสิมาจังซี่ล่ะ เชื้อมันสิมาจังซี่เด้อ แต่ว่าไข่นี่ โอ้โห ใหญ่อีหลี อลังการงานสร้าง ฮ้อนๆ เพื่อมื้ออื่นขึ้นครับ เพื่อนๆ ป๊าดโถ เอา เฮาอ้างอันนี้อีกนะ
เต็มตา
อ้างเห็ดในตาเนี่ย พุ้นน่ะ สวดตาโจโก้ ฝากส่ำนี้แหละครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ